สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูลิ้วในรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้คุณครูมีบทเรียนมาให้นักเรียนได้เรียนรู้เหมือนเดิม จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ในคาบนี้เราจะมาทบทวนบทเรียนหัวข้อ ความเหมือนและความแตกต่างทางวัฒนธรรมของชุมชนกันค่ะ ในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย มีสภาพภูมิศาสตร์ สิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ และการดำเนินชีวิตที่คล้ายคลึงและแตกต่างกัน ผู้คนในชุมชนได้สร้างสรรค์วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี และภูมิปัญญาที่สอดคล้องกับท้องถิ่นที่ตนอาศัยอยู่ และได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน ขนบธรรมเนียม ประเพณี และวัฒนธรรมในภูมิภาคต่างๆ จึงมีลักษณะทั้งที่เหมือนกันและแตกต่างกันออกไปค่ะ ภาคเหนือ ด้านภาษา ชาวไทยภาคเหนือมีภาษาล้านนา ซึ่งเป็นภาษาของภาคเหนือยังคงใช้พูดและสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน โดยมีสำเนียงที่แตกต่างกันออกไปตามพื้นที่ค่ะ ด้านอาหาร วัฒนธรรมอาหารการกินที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวเหนือคือ การจัดเลี้ยงขันโตก โดยมีอาหารพื้นบ้านหลากหลายชนิด เช่น แกงฮังเล ไส้อั่ว แกงแค แกงโฮะ น้ำพริกอ่อง แคบหมู เป็นต้น จัดใส่ภาชนะสารที่เรียกว่า ขันโตก ถ้าเป็นการเลี้ยงอาหารแขกต่างถิ่น อาจมีพิธีบายศรีสู่ขวัญ หรือผูกข้อมือเพื่อเป็นการต้อนรับค่ะ ชาวเหนือจะมีวัฒนธรรมการกินที่คล้ายกับคนอีสานนะคะ คือการกินข้าวเหนียวและปลาร้า ซึ่งภาคเหนือเรียกว่า ข้าวนึ่งและฮ้า ส่วนกรรมวิธีในการปรุงอาหารของภาคเหนือจะนิยมการต้ม ปิ้ง แกง หมก จะไม่นิยมใช้น้ำมันค่ะ ในด้านของศาสนาและความเชื่อ ผู้คนส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา และมีความเชื่อในการนับถือผีมาตั้งแต่เดิม ผีที่มีความสำคัญเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของชาวล้านนา ได้แก่ ผีบรรพบุรุษ มีหน้าที่คุ้มครองครอบครัวและเครือญาติ ผีเจ้าที่เจ้าทาง มีหน้าที่คุ้มครองบ้านเมืองและชุมชน การผสมผสานระหว่างความเชื่อดั้งเดิม และการนับถือพระพุทธศาสนา จะแสดงออกในรูปของการปฏิบัติพิธีกรรมต่างๆ เช่น พิธีเลี้ยงปู่แสะและย่าแสะ ประเพณีสู่ขวัญข้าว ประเพณีปอยลูกแก้ว ประเพณีสืบชะตา ประเพณีทานข้าวล้นบาตรหรือทานดอยข้าวเป็นต้นค่ะ ด้านประเพณี ประเพณีสงกรานต์ของชาวล้านนา จะมีประเพณีสงกรานต์ในวันที่ 13 ถึง 17 เมษายนของทุกปีดังนี้ค่ะ วันที่ 13 เมษายน หรือวันสังขารล่อง ถือเป็นวันสิ้นสุดของปี ในวันนี้จะมีการยิงปืนและจุดประทัดตั้งแต่ก่อนสว่าง เพื่อขับไล่สิ่งไม่ดี จากนั้นจะเก็บกวาดบ้านเรือนทำความสะอาดวัดค่ะ วันที่ 14 เมษายน หรือวันเนา ในตอนเช้าจะมีการจัดเตรียมอาหารและเครื่องไทยทานสำหรับงานบุญในวันรุ่งขึ้น ตอนบ่ายจะขนทรายจากแม่น้ำเพื่อนำไปก่อเจดีย์ทรายในวัด เพื่อเป็นการทดแทนทรายที่เหยียบติดเท้าออกจากวัดตลอดทั้งปีค่ะ วันที่ 15 เมษายน หรือวันพญาวัน เป็นวันเริ่มศักราชใหม่ มีการทำบุญถวายขันข้าว ถวายตุง ไม้ค้ำโพธิ์ที่วัด สรงน้ำพระพุทธรูป พระธาตุ และรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือค่ะ วันที่ 16 ถึงวันที่ 17 เมษายน หรือวันปากปีและวันปากเดือน เป็นวันพิธีทางไสยศาสตร์ สะเดาะเคราะห์ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ รวมทั้งทำพิธีสืบชะตาบ้านค่ะ ประเพณีที่สองคือ ประเพณีบวชลูกแก้ว เป็นประเพณีบรรพชาของชาวเหนือ พิธีบวชช่วงเช้า เด็กชายทั้งหมดจะแต่งกายเลียนแบบเจ้าชาย โดยเลียนแบบเมื่อครั้งเจ้าชายสิทธัตถะทรงเครื่องกษัตริย์ออกผนวช การแห่นิยมให้ลูกแก้วขี่ม้า ขี่ช้าง หรือขี่คอคน เปรียบเหมือนม้ากัณฐกะ ซึ่งเป็นม้าทรงของเจ้าชายสิทธัตถะ ในช่วงบ่าย ลูกแก้วทั้งหมดเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเป็นชุดขาวเข้าไปในวิหาร กล่าวคำขอโทษโดยพร้อมเพรียงกันต่อที่ประชุมสงฆ์ เมื่อได้รับอนุญาตแล้วจึงห่มจีวรและรับศีล เมื่อเสร็จพิธีแล้วจึงได้ชื่อว่าเป็นสามเณรโดยสมบูรณ์ ปัจจุบันประเพณีบวชลูกแก้วที่มีชื่อเสียงคือ ประเพณีบวชลูกแก้วที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ นี่คือวัฒนธรรมของภาคเหนือในด้านต่างๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนภาคต่อไปกันเลยนะคะ ภาคกลาง ในด้านของภาษา อักษรไทยที่เกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยได้นำมาใช้และมีการดัดแปลงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาเป็นอักษรไทย ภาษาไทยภาคกลางทั้งภาษาพูดและภาษาเขียน ในระยะต่อมาเริ่มมีคำที่มาจากภาษาต่างประเทศเข้ามาปะปนมากขึ้น เช่น ภาษาบาลี สันสกฤต ภาษาอังกฤษ เป็นต้นค่ะ ในด้านอาหาร คนในภาคกลางรับประทานข้าวเจ้าเป็นอาหารหลัก กับข้าวที่นิยมคือ น้ำพริกประเภทต่างๆ เช่น น้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาย่าง รับประทานกับผักต่างๆที่มีในท้องถิ่น ส่วนอาหารประเภทอื่นๆที่นิยมรับประทาน เช่น แกงเขียวหวาน ต้มยำกุ้ง ผัดไทย เป็นต้นค่ะ ด้านศาสนาและความเชื่อ คนภาคกลางส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา และมีความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมชาติ ประกอบกับในชีวิตประจำวันที่ผูกพันอยู่กับอาชีพทำนา จึงมีความเชื่อในการปฏิบัติพิธีกรรม เพื่อระลึกถึงแม่โพสพ ซึ่งเป็นวิญญาณประจำต้นข้าว เช่น มีการแรกนา การเลี้ยงเจ้านา การทำบุญกลางบ้าน การกวนข้าวทิพย์ หรือข้าวมธุปายาส เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีความเชื่อในเรื่องแม่คงคา จึงมีการปฏิบัติเพื่อขอบคุณและขอขมาแม่คงคา ที่ให้เราได้มีน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภคค่ะ ด้านประเพณี ประเพณีตักบาตรเทโว จัดขึ้นในวันแรม1ค่ำเดือน 11 หลังวันออกพรรษา1วัน ตามพุทธตำนานได้กล่าวถึงวันออกพรรษาไว้ว่า เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงมาสู่โลกมนุษย์ หลังจากเสด็จโปรดพุทธมารดาตลอดพรรษา พระพุทธเจ้าทรงแสดงโลกวิวรณ์ปาฏิหาริย์ทำให้สวรรค์ มนุษย์ และนรก แลเห็นกันและกัน จึงเรียกวันนี้ว่าวันพระเจ้าเปิดโลก โดยพระพุทธองค์เสด็จลงมาณเมืองกัสสะ มนุษย์ทั้งหลายรับเสด็จด้วยเครื่องสักการะบูชา ตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน 11 ค่ะ ดังนั้นประเพณีตักบาตรเทโวจึงเปรียบเหมือนพิธีการจำลองในวันเปิดโลก เช่น งานตักบาตรเทโวยอดเขาสแกกรัง ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดสังกัดรัตนคีรี จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งเปรียบได้กับประตูเมืองกัสสะที่เชื่อมสวรรค์กับโลกมนุษย์เข้าด้วยกันโดยบังเอิญ พระพุทธรูปปางเสด็จจากดาวดึงส์พร้อมด้วยพระสงฆ์ทุกรูปในเขตอำเภอเมืองอุทัยธานี จะลงจากภูเขาตามบันไดวัดสังกัดรัตนคีรี เพื่อมารับการตักบาตรข้าวสาร ข้าวสุก และข้าวต้มลูกโยน จากบรรดาพุทธศาสนิกชน ตามเชิงบันได เรื่อยมาจนถึงพื้นล่างบริเวณลานวัดเป็นต้นค่ะ ประเพณีแห่เจ้าพ่อปากโพ เป็นงานประเพณีดั้งเดิมที่ยังคงปฏิบัติสืบมาของชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดนครสวรรค์ เนื่องในโอกาสฉลองวันตรุษจีน ในงานประเพณีจะมีการอัญเชิญเจ้าพ่อและเจ้าแม่ปากน้ำโพ แห่ไปตามถนนในตัวเมือง และมีการแห่มังกรทอง ซึ่งชาวจีนถือว่าเป็นเทพเจ้าที่บันดาลคุณประโยชน์ให้แก่มนุษย์ ดังนั้นการแห่มังกรจึงเป็นการแสดงความกตัญญูค่ะ และนี่คือประเพณีและวัฒนธรรมในด้านต่างๆของภาคกลางนั่นเองค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาษา ชาวไทยภาคอีสานมีภาษาพูดที่เป็นลักษณะภาษาถิ่นอีสานโดยเฉพาะ ซึ่งจะมีสำเนียงแตกต่างจากภาคอื่นๆค่ะ ในด้านของอาหาร อาหารหลักของชาวอีสานที่สำคัญ เช่น ข้าวเหนียว ส้มตำ ลาบ อ่อม ปลาร้า โดยเฉพาะปลาร้าถือเป็นอาหารพื้นบ้านที่เป็นเอกลักษณ์ มีการนำปลาร้ามาปรุงเป็นอาหารประเภทต่างๆ เช่น น้ำพริกปลาร้า ปลาร้าสับ และอาหารหลายประเภทจะมีปลาร้าเป็นส่วนประกอบเพื่อเพิ่มรสชาติอาหารให้ดีขึ้นค่ะ ด้านศาสนาและความเชื่อ ชาวไทยภาคอีสานส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนาเหมือนกับชาวไทยในภาคอื่นๆ ขณะเดียวกันมีการนับถือผี เทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นความเชื่อดั้งเดิม ความเชื่อในเรื่องผีของชาวอีสานมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิต ซึ่งเห็นได้จากการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ก่อนจะลงมือทำนา จะมีการประกอบพิธีกรรม เพื่ออ้อนวอนและขอความคุ้มครองจากผีให้ทำงานสำเร็จ เช่น การเลี้ยงผีปู่ตา การเลี้ยงตาแหก เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ชาวอีสานยังมีความเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมชาติ โดยเชื่อว่าต้นโพ ต้นไทร เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นสัญลักษณ์ของความร่มเย็นเป็นสุข ดังนั้นถ้าผู้ใหญ่ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือเจ็บป่วย ก็เปรียบเหมือนร่มโพร่มไทรของลูกหลานจะหักโค่นลง จึงต้องทำพิธีต่ออายุให้ยืนยาว เรียกว่า พิธีค้ำโพค้ำไฮค่ะ ด้านประเพณี ประเพณีบุญบั้งไฟเป็นประเพณีสำคัญของชาวอีสานที่จัดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปี ประเพณีบุญบั้งไฟจะจัดก่อนฤดูกาลทำนา จากความเชื่อเรื่องเทวดาที่คนอีสานเรียกว่าพระยาแถน จะสามารถบันดาลให้พืชผลในท้องนาอุดมสมบูรณ์ มีฝนตกตามฤดูกาล จึงมีการจัดพิธีเซ่นสรวงบูชาพระยาแถนเป็นประจำทุกปี ด้วยการทำบั้งไฟ โดยเฉพาะถ้าหมู่บ้านใดทำบุญบั้งไฟติดต่อกันทุก3 ปี จะส่งผลให้การทำนาได้ผลดี มีอาหารครบถ้วนบริบูรณ์ จังหวัดที่มีประเพณีบุญบั้งไฟที่มีชื่อเสียงมากคือ จังหวัดยโสธรค่ะ ประเพณีแห่เทียนพรรษา จะมีการจัดขึ้นในงานบุญเดือน 8 หรืองานบุญเข้าพรรษา ซึ่งเป็นงานบุญอย่างหนึ่งในฮีต12 ประเพณีแห่เทียนพรรษาเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดอุบลราชธานี เพราะมีการทำเทียนพรรษาถวายเป็นพุทธบูชาที่วัดอย่างยิ่งใหญ่มาตั้งแต่ครั้งโบราณค่ะ ในจังหวัดอุบลราชธานีเป็นแหล่งที่มีผึ้งมาอาศัยอยู่มาก จึงมีวัสดุในการใช้ทำเทียนอย่างอุดมสมบูรณ์ ประกอบกับชาวเมืองอุบลราชธานี เป็นผู้มีฝีมือในการหล่อและการแกะสลักเทียน จึงมีการจัดทำเทียนพรรษาขึ้นในเทศกาลงานบุญเข้าพรรษา ประเพณีแห่เทียนพรรษาจัดในวันขึ้น 14 ถึง 15 ค่ำ และวันแรม 1 ค่ำเดือน 8 วันแรกเป็นวันเปิดงาน วันที่ 2 เป็นวันรวมเทียน ประกวดต้นเทียน และประกวดธิดาในตอนกลางคืน และวันที่ 3 เป็นพิธีแห่เทียน โดยมีการประกวดและจัดขบวนแห่ไปพร้อมกัน การจัดแสดงวัฒนธรรมท้องถิ่น เช่น เซิ้ง ลำเพลิน กลองตุ้ม รำตังหวาย เป็นต้นค่ะ เพื่อแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชน หลังจากนั้นจึงนำต้นเทียนที่ชนะเลิศมาตั้งแสดงบริเวณที่ทุ่งศรีเมือง เพื่อให้ประชาชนได้ชมความงดงามของเทียนพรรษาค่ะ และนี่คือประเพณีและวัฒนธรรมในด้านต่างๆของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานค่ะ ภาคใต้ ด้านภาษา ชาวไทยในภาคใต้ได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานอย่างถาวรอยู่ตามจังหวัดต่างๆ เป็นเวลานาน จึงทำให้ภาษาพูดมีลักษณะแตกต่างกันออกไปตามท้องถิ่น ส่วนชาวไทยมุสลิมจะพูดภาษายาวี หรือภาษามาเลเซียค่ะ ด้านอาหาร ชาวไทยในภาคใต้นิยมรับประทานอาหารรสจัด เช่น แกงไตปลา แกงเหลือง แกงคั่วพริกหมู และนิยมรับประทานขนมจีนรองจากข้าว ในการรับประทานอาหารทุกมื้อจะมีผักแกล้ม ภาษาท้องถิ่นเรียกว่าผักเหนาะ เพื่อช่วยชูรสอาหารและบรรเทาความเผ็ด และนิยมทำน้ำบูดูมาช่วยเพิ่มรสชาติอาหารค่ะ ด้านศาสนาและความเชื่อ ก่อนรับอิทธิพลทางศาสนาจากอินเดีย ชนพื้นเมืองทางภาคใต้นับถือผีสางเทวดา วิญญาณบรรพบุรุษ แต่ในปัจจุบันประชาชนในภาคใต้นับถือพระพุทธศาสนาเป็นส่วนใหญ่ รองลงมาคือศาสนาอิสลาม ชาวไทยในภาคใต้มีความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม เชื่อในคำสาบาน และเชื่อว่าสิ่งทั้งหลายในธรรมชาติจะเป็นผู้พิทักษ์รักษา เช่น ความเชื่อในเรื่องแม่ย่านาง เมื่อมีการออกเรือเพื่อจะหาปลา จะมีพิธีบอกกล่าวแม่ย่านาง เพื่อคุ้มครองให้เดินทางโดยปลอดภัยค่ะ ด้านประเพณี ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ ด้วยความศรัทธาต่อพระบรมธาตุ ซึ่งเปรียบเหมือนตัวแทนของพระพุทธศาสนา ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชจึงจัดงานแห่ผ้าขึ้นธาตุเป็นประจำทุกปีในวันมาฆบูชาและวันวิสาขบูชา ก่อนถึงวันแห่ผ้าขึ้นธาตุ ชาวบ้านที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาต่างร่วมกันบริจาคทรัพย์เพื่อซื้อผ้ามาเย็บรวมกันเป็นผืนยาว โดยผ้านี้จะนิยมเลือกสีใดสีหนึ่งในสามสี คือ สีแดง สีเหลือง หรือสีขาว เมื่อถึงวันงาน ประชาชนก็จะร่วมกันแห่ผ้าพระบก โดยชูไว้บนศีรษะ แห่ไปยังวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร เพื่อนำผ้าไปพันโอบรอบฐานองค์เจดีย์พระบรมธาตุเจดีย์ ซึ่งภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า การปฏิบัติเช่นนี้ถือว่าได้กุศลมาก ในเวลากลางคืนจะเวียนเทียนร่วมกันค่ะ ประเพณีกินเจหรือกินผัก ชาวจีนที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐาน และประกอบอาชีพทำงานที่เมืองภูเก็ต ตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถือเป็นผู้นำประเพณีกินเจเข้ามาปฏิบัติค่ะ ประเพณีกินเจจะจัดขึ้นระหว่างวันขึ้น1ค่ำถึงวันขึ้น8ค่ำเดือน 9 ช่วงเทศกาลกินเจนี้จะมีการเซ่นไหว้ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน มีการเชิญเจ้าเข้าร่างคนทรงเพื่อช่วยขับไล่ทุกโศกโรคภัย และเจ้าที่เชิญดวงวิญญาณมานี้คือ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ส่วนผู้ร่วมพิธีจะงดบริโภคเนื้อสัตว์และผักที่มีกลิ่นฉุน เช่น กระเทียม ผักชี ถือศีลอย่างเคร่งครัด และสวดมนต์ภาวนา เพื่อให้เกิดความสงบในใจค่ะ และนี่คือประเพณีและวัฒนธรรมของภาคใต้ในด้านต่างๆ นั่นเองค่ะ
สำหรับบทเรียนในวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้และมีความสุขกับการเรียนในคาบนี้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ